เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ธกส.จะโอนเงินเมื่อไหร่ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีวันอังคารที่ 10 ธันวาคม 2567 ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็มาตามข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับไร่ละ 1,000 บาท แล้วก็ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกคนนะครับได้มีเฮหลังจากที่กระทรวงนะครับได้อุดให้รายได้เพิ่มเป็น 120 บาทต่อตัน และเก็บเกี่ยวอ้อยสดนะครับมุ่งแก้ไขปัญหา อัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับนายใบน้อยเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เปิดเผยว่าคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกอน.มีมติให้โรงงานน้ำตาลนะครับเริ่มเปิดหีบอ้อยฤดูการผลิตปี 2567-68 ตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไป ซึ่งทางด้านนายณัฐพลนะครับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ลงนามประกาศวันเปิดหีบและสอน.ได้มีหนังสือแจ้งไปยังเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศนะครับเพื่อสื่อสารให้ชาวไร่อ้อยเตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวอ้อยในฤดูการผลิต 2567 ถึง 68 แล้ว นอกจากนี้นะครับบอร์ดกอน.ยังมีมตินะครับออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสดนะครับคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่นนะครับ PM 2.5 ซึ่งเป็นมาตรการรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากมาตรการในอดีตที่ยังไม่เคยมีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะจูงใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับลดการลักลอบเผาอ้อยได้ ซึ่งเชื่อมั่นว่ามาตรการใหม่นี้จะสร้างแรงจูงใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บเกี่ยวอ้อยสด 100% ผ่านกลไกการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับใบและยอดอ้อย ทั้งนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการขายใบและยอดอ้อยด้วยนะครับ โดยให้กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอของงบประมาณจากทางรัฐบาลประมาณ 7,000 ล้านบาท เพื่อให้การสนับสนุนและดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกผู้ทุกคนที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดที่มีคุณภาพดีนั่นเองนะครับ โดยชาวไร่อ้อยนะครับก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 120 บาทต่อตันอ้อยนะครับต่อตันอ้อยนะครับแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกที่ได้มีการแจ้งเตือนมาตรการการเปิดหีบอ้อยนั่นเองนะครับซึ่งอย่างไรก็ดีบอร์ดกอน.ได้มีมติเห็นชอบมาตรการป้องกันและก็ปราบปรามลักลอบการเผาอ้อยโดยกำหนดให้หักเงินชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยถูกลักลอบจากการเผาในแต่ละวันเป็นรายโรงงานไปจากเดิมถูกหักเงินจำนวน30 บาทต่อตันอ้อยเป็นถูกหัก30ถึง130 บาทต่อตันอ้อยซึ่งคาดว่าจะช่วยลดการลักลอบเผาอ้อยได้อย่างมีนัยสำคัญก็ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับจากนั้นเราไปต่อกันที่เรื่องของเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทซึ่งในรอบนี้ไม่เกินครัวเรือนละ10ไร่หรือให้ไม่เกินครัวเรือนละ 10,000 บาทธกส.โอนเงินเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบแล้วก็เช็คกันในคลิปนี้นะครับจากกรณีที่ประชุมของครม.เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 นั่นเองนะครับได้มีการเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็สหกรณ์ได้เสนอโครงการอุดหนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ที่ปลูกข้าวนะครับปีการผลิต 2567/68 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรให้ดำรงชีพได้มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ 4.6 ล้านครัวเรือนจ่ายเงินสนับสนุนเกษตรกรในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินคนละ 10 ไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทนั่นเองนะครับนางณฤมลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ก็ได้ระบุว่าเรื่องดังกล่าวได้ผ่านการพิจารณาเห็นชอบจากที่ประชุมครม.เรียบร้อยแล้วนะครับขอประกาศให้ชาวนาทั่วไทยนะครับรับทราบพร้อมกันคาดจะจ่ายเงินภายในปีนี้อย่างแน่นอนโดยทางกรมส่งเสริมการเกษตรและก็กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อให้กับธกส.เพื่อโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทให้กำหนดแบ่งจ่ายโอนเป็นรอบๆไปนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรายชื่อได้ถูกส่งไปที่ธกส.เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งทางธนาคารธกส.ก็ได้ชี้แจงกับเกษตรกรผ่านทุกช่องทางว่าขอให้รอข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านการประชาสัมพันธ์จากทางรัฐบาลพร้อมแนะให้ติดตามข่าวสารของทางธนาคารได้ที่เว็บไซต์นะครับก็คือใครจะเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ให้จดเอานะครับ www. ก็คือตัว W 3 ตัวแล้วก็จุดนะครับตามด้วย baac.
.or.th ซึ่งระยะเวลานะครับของโครงการนี้นะครับก็คือโครงการนี้นะครับได้ผ่านนะครับแล้วก็อนุมัติมาตั้งแต่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับถึง 30 กันยายน 2568 โดยคาดว่าโครงการนี้จะต้องสิ้นสุดลงภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 นั่นเองนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายนะครับที่จะโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่นะครับก็คือกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2567 นะครับทับ 68 กับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวนอยู่ที่ 4.61 ล้านครัวเรือน
ได้ข่าวดีมาแจ้งพี่น้องชาวนาก่อนนะครับ วันนี้คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรฝากมาบอกว่ายินดีกับพี่น้องชาวนาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ที่ประชุมครม.เห็นชอบแล้วนะครับ คือวันนี้มีการประชุมครม.เสนอเรื่องนี้ไปแล้วก็ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวผู้ประสานชาวบ้านนะไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อ 1 ครัวเรือนนะครับ จะได้เมื่อไหร่คำถามที่ชาวบ้านถามคุณนฤมลนะครับรัฐมนตรีเกษตรก็บอกว่าตอนนี้ส่งเรื่องให้กับธกส.ให้ธกส.ไปวางกรอบแล้วก็วางแผนในการที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับซึ่งตามขั้นตอนเนี่ยก็คาดว่านะน่าจะใช้เวลาไม่เกิน 10 วันทำการก็พูดง่ายๆว่าภายในเดือนธันวาปี 2567 ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าใครแบบอยากจะรู้รายละเอียดว่าได้เมื่อไหร่อะไรยังไง 10 วันทำการก็ไปถามธกส.นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีการแจ้งมาเองนะก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาทุกคนด้วยนะครับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละครับก็ยังคงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นนะมีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2567 กับเกษตรกรทันข่าวก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ